คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิง การพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะครับผมนะกราบสวัสดีครับผมนะวัยรุ่นนะก็มาอยู่กับช่องราชาแปดข้าวหลามตัดกันเหมือนเดิมนะครับผมนะคลิปนี้อยู่กับเว็บไซต์ F แปด Win นะครับผมนะลิงก์สมัครฟรีใต้ล่างคลิปเลยนะมา อยู่กับค่ายโจ๊กเกอร์นะครับผมนะชื่อเกมโรบินฮูดนะเออมา สี่หมื่นห้าพันแปดร้อย บาทนะครับผมนะ สี่หมื่นหกพัน นั่นเองนะเออประมาณนั้นแหละนะ อย่าไปคิดเยอะนะครับผมนะเศษเสี้ยว <laughs> เศษมันหนีไม่เยอะนะครับผมนะอ่ะไป สี่หมื่นห้าพันแปดร้อย เบทละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทมาลุ้นกันกับโรบินฮูดนะครับผมนะเออมา ขอสักสิบดอกไปเลยนะขอสักสิบดอกไปเลยนะ จัดเต็มๆไปสักสิบดอกนะลูกพี่นะเออ มา มาดินะครับผมนะเข้าไหมไม่มีตัวเข้านะ ธนูมาแต่ไม่มีตัวเข้านะครับผมนะโอ้โห อ้าวเงียบกริบอะไรกันครับเนี่ย เฮ้ย คำเตือนในคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงนะครับผมนะผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีควรได้รับคำแนะนำด้วยนะจ้าวัยรุ่น เฮ้ยไม่แตกเลยเหรอวะบ้าอะไรไปแล้ว ฮึ ธนูเข้าสองรอบแล้วไม่แตกเหรอ อะไรวะเนี่ย เอาแล้วไง เฮ้ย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  อือหือ เปิดแรกเพิ่งมานะครับผมนะ เกือบสองพันนะหลุดไปอ่ะ โอ้โหมีสะดุ้งกันบ้างแหละนะ มีสะดุ้งกันบ้างแหละแบบนี้นะ โอ้โห หลุดไปสองพันไม่แตกเลยนะครับผมนะเออโห นะอืม นะครับผมนะ เออมาสิบดอกขอสักสิบดอกโหดโหด โอ้ยยิงสองดอกเออห้าดอกละ แจมแบบนี้แจมนะ ดีมากนะครับผมนะดีมากนะห้าดอกไปเลยสวยๆ ออกมาอีก มันยังน้อยไปนะ อย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะอย่าบอกว่าโลภมากเลยออกมาอีกมันยังน้อยไปนะครับนะ เออสวย อื้อหือ เป็นเกมที่ไม่น่าเบื่อนะ เป็นเกมที่ไม่น่าเบื่อนะครับผมนะ ถึงแม้มันจะไม่ค่อยแตกบ่อยนะ แต่มันก็แตก เออ ต้องบอกอย่างนี้นะ อืม แตกไม่ค่อยบ่อย แต่ก็แตกนะครับผมนะ แตกทีนึงก็ บาลักกักอะนะ บาลักกักอะบอกเลย ระยงระยางลายตาไปหมดเลยนะ อืม สนุกนะครับผมนะ โรบินฮูด เป็นแบบสายสบายๆนะครับผมนะ สบายตาแบบสนุกสนานนะครับผมนะ เออ ไม่ได้เครียดอะไรขนาดนั้นนะครับผมนะ ต้องมากดเบสบุ้ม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  ลุ้นโบนัสลุ้น free spin อะไรแบบนั้นมันต้องเข้าอย่างนั้นอย่างนี้นะครับผมนะ ไม่มีนะ เออ สายสบายๆนะ สายสบายๆนะ เล่นเบสแล้ว ห้าบาทสิบบาทนะครับผมนะ เล่นไปแล้วห้าบาทสิบบาทสนุกอะ คลายเครียดนะ เออ รีแลกซ์สายตานะครับผมนะ มับ เออ สวย แจ่มเลย แจ่มเลยนะครับผมนะ อืม นะ สวย ก็เบสไปเรื่อยๆนะครับผมนะ เบสไปเรื่อยๆจนกว่าจะ ให้สุดอะนะ เบสให้มันสุดเลย อืม จนกว่าจะพอใจอะนะ ถึงจะพักนะครับผมนะ จะได้จะเสียก็ไม่รู้อะนะ เบสจนกว่าจะพอใจถึงจะพักนะ โอ้โห แถวล่างมาขนาดนี้ไม่แตกอีกเหรอเนี่ย เรียงมาเป็นตับขนาดนี้ได้แตกตอนไหนวะเนี่ย โอ้โห เข้าอีล็อกเดิมอีกแล้วมั้งนี่ อืม หืม โดนอีกแล้วมั้ง ดูทรงแล้วนี่แบบนี้นะ น่าจะโดนอีกแล้วแหละนะครับ เออ นี่นี่เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม โบ๊ะเขาให้ยูวินเลยนะ โบ๊ะเดียวเลยนะ จอดจอดนะครับผมนะ โบ๊ะเดียวจอดจอด แม่นะครับผมนะก็อย่างที่บอกไปนะอย่างที่บอกไปมันก็จะเงียบหน่อยๆนะครับผมนะแต่ก็ แตกมาทีนึงก็สนุกนะเนี่ยเจ็ดร้อยนะครับผมนะ อยากได้อีกสักดอกหนึ่งนะโรบินฮูดนะ อยากได้โรบินฮูดอีกสักดอกหนึ่งนะอืม บางทีก็ไม่มีตัวเข้านะเข้ามาปุ๊บนะธนูเข้าปุ๊บไม่มีตัวเข้านะครับผมนะยุ่งเหมือนกันนะ อืม เข้าไม่เข้าไม่รู้แต่ตอนนี้ไม่แตกเลย <laughs> ยุ่งกว่า โรบินฮูดออกมายิงอีกนะตอนนี้นะ อ่า โอ้โหตายห่าละ อืมสี่ร้อย เบียดให้มันขึ้นสี่หมื่นแล้วกันนะครับผมนะเบียดให้มันขึ้นสี่หมื่นแล้วกันนะค่อยพักเนาะอืม อ่ะอีกสองร้อยทนเอาหน่อยทนเอาหน่อย โอ้ยหลุดไปไกลแล้ว โรบินฮูดก็ไม่ออกมายิงเลย อืม อ่ะประมาณนี้นะครับผมนะไม่ขึ้นแล้วแหละนะครับผมนะไม่ขึ้นแล้วแหละก็ ฝากเพื่อนสมาชิกไว้ด้วยนะครับผมนะท่านใดที่สนใจลิงก์สมัครฟรีใต้ล่างคลิปเลยนะครับผมนะ ชื่อเว็บไซต์ เอฟ แปด วิน นะครับนะฝากเพื่อนสมาชิกไว้ด้วยนะอ่ะ โอเคพักก่อนนะครับผมนะคลิปนี้ราชาแปดข้าวหลามตัดต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ